สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้นะคะ น้องเอมี่ก็มาถ่ายแบบที่อันนั้นอัน เอแบคบางนาค่ะ วันนี้นะคะแล้วก็มี Makeup Artist ที่ professional ที่สุดนะคะ แต่งมาแล้วโดยพี่ท็อปนะคะผู้คนดูแลน้องเอมี่เองส่วน นี่นะคะ makeup สองแต่งโทนนี้แล้วก็ ทำผมน้องเอมี่ทั้งวันเลย
น่ารักใช่ไหมคะ
พี่บีมค่ะบีม Makeup Artist นะคะ ส่วนตากล้องคู่ใจนะคะ อยู่กันมา3 ปีแล้ว นี่ค่ะ หลายๆ คนรู้จักกันดีค่ะ ในนามยูริตากล้องนะคะ รูป Facebook จะเป็นรูปหมูถือกล้อง <laughs> ส่วนนี้ค่ะ Nice to meet you นะโจ๊กนะคะนะโจ๊กถ่ายรูปเทพมาก ใครสนใจติดต่อได้ ยกเว้นต้องจองเอมี่ก่อน <laughs> เอมี่เป็นแบบนะโจ๊กเป็นตากล้องได้นะ โอเคนะโจ๊กโจ๊ก นะคะ
บายลาไปก่อนแค่นี้แหละทำงาน
เพื่อนๆชาวน็อตกรุงเทพคะถ้าเห็นเราอยู่สองคนก็ไม่ต้องห่วงค่ะทางมาลาย
ติดต่องานได้นะติดต่องาน
ติดต่องานพี่บีมได้นะคะ ดูผลงานพี่บีมค่ะ
ผ่านน้องแพทได้เลย
แต่งหน้าเนียนมากนะคะ ติดต่องานพี่บีมได้ค่ะ rate เริ่มต้น500กูก็ไปเอ้ยไม่ใช่ค่ะ
ตุย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย